เป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นประทับใจเมื่อโดยในคลิปวันเกิดแม่เอ๋แม่เล่าว่าเจอเงินที่พ่อซ่อนไว้ให้ IceBank Diary ทางยูทูบแชนแนล IceBank Diary เผยภาพบรรยากาศการทำบุญวันคล้ายวันเกิดแม่เอ๋ที่เป็นไปอย่างเรียบง่าย โดยมีน้องชายน้องสะใภ้รวมถึงลูกๆหลานๆมาร่วมทำบุญกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา หลังจากทำบุญเสร็จแล้วแม่เอ๋โชว์ฝีมือทำชาบูน้ำดำให้ทุกคนได้ทานกัน ซึ่งแม่เอ๋บอกว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูโปรดของสามี ตอนที่อยู่โรงพยาบาลสามีบอกว่าอยากกินชาบูไอบอกว่าวันนี้วันเกิดแม่แม่ก็เลยจะแบ่งหม้อให้คุณพ่อกินชาบูด้วยด้านลูกๆของแม่เอ๋ก็อวยพรวันเกิดแม่เอ๋ให้มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้สภาพจิตใจแม่ดีขึ้นมีลูกหลานอยู่ข้างๆเสมออยู่ดูแลแม่กันทั้งบ้านอยู่แล้ว จากนั้นไอก็แกะภาพที่แฟนคลับน้าค่อมส่งมาให้ ซึ่งเป็นภาพที่แฟนๆวาดมาให้พร้อมทั้งขอบคุณแฟนๆที่ส่งมาให้นอกจากนี้เอลูกชายน้าค่อมเล่าว่าเป็นคนเจอเงินพ่อเพราะแม่บอกให้เปิดใต้เบาะรถพ่อให้ดูหน่อยเผื่อมีของสำคัญอะไร ค้นไปค้นมาเห็นซองน้ำตาลใส่เงิน 200,000 บาทคิดดูใต้เบาะมอเตอร์ไซค์ยังซ่อนเงินไว้ พอเห็นก็ตกใจซึ่งหากจำกันได้นะค่อมเคยพูดถึงเรื่องซ่อนเงิน 800,000 ไว้ในรถแต่หายวับไปกับตาหลังเอารถคันดังกล่าวไปขายที่เต็นท์รถแล้วลืมเงินไว้จากนั้นเอพาไปดูมอเตอร์ไซค์พ่อที่คลุมผ้าไว้และเล่าต่อว่ารถพ่อไม่มีเลอะไม่ค่อยได้ขับสตาร์ทอย่างเดียวตอนนั้นแม่นึกไงไม่รู้บอกให้เปิดเบาะพ่อให้ดูหน่อยเปิดมาก็เจอเงิน 200,000 อันนี้จริงๆไม่มุกไม่อะไรด้วยแบงค์พูดว่าที่เขาว่าซ่อนเงินไว้คือซ่อนไว้ดื้อๆอย่างนี้เลยเอ๊เล่าต่อว่ามอเตอร์ไซคันนี้คุณพ่อจะใช้ตอนไปทำงานถ้ารู้ว่าที่ไหนรถติดก็จะขี่มอเตอร์ไซค์พร้อมทั้งชี้ให้ดูเบาะรถว่าเจอเงินในนี้เลยโหดมากถึงว่ายืมขับรถหน่อยไม่ให้ขับเลยก็ว่าทำไมหวงรถจังจนตอนนี้เข้าใจแล้วว่าทำไมพ่อไม่ให้ขับรอถอ